โอเค
ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะผมอาจารย์ประสิทธิ์ คงทรัพย์นะครับ ก็จะมาคุยถึงเรื่องกล้ามเนื้อคอนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งนะตรงนี้เป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กๆที่อยู่ด้านข้างของคอ ซึ่งทั่วๆไปเนี่ยเรามักไม่ค่อยได้รู้จักเขานะครับ แล้วก็ในแนวทางแพทย์แผนไทยนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับการนวดตรงนี้ เพราะอยู่ทางด้านคอส่วนใหญ่จะนวดแนวชิดกระดูกสันหลังที่เราเรียกว่าแนวเส้น 1 แล้วก็เส้น 2 นะครับ ส่วนบริเวณที่อยู่ด้านข้าง ซึ่งน่าจะเป็นเส้น 3 นั้น ตรงคอมักจะไม่ค่อยกล่าวถึง เพราะว่ามันเป็นจุดที่ใกล้กับเส้นประสาทเส้นเลือดนะ จึงไม่ค่อยจะเอามาพูดหรือกล่าวถึงให้นวดกันนะ เพราะมันมีความเป็นอันตรายอยู่ แต่ในทางการรักษาแล้วนะครับ เราควรจะมีความรู้ของกล้ามเนื้อมัดนี้ด้วยนะ มัดนี้เราเรียกว่ากล้ามเนื้อ scalene นะครับ scalene scalene AN scalene นะครับ scalene นะครับ scalene จะมีอยู่ 3 มัดนะครับ 3 มัดเล็กๆนะครับ ไม่3 เม็ดครับ 3 มัดนะเล็กๆนะครับ แบ่งออกเป็นเขาเรียกว่า anterior middle แล้วก็ posterior anterior แปลว่าหน้า ด้านหน้านะครับ middle กลาง แล้วก็หลังนะครับ จุดเกาะต้นอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับ scalene นะครับ จุดเกาะต้นของ scalene เนี่ยก็แบ่งกันไปนะ จุดเกาะต้นของทั้ง 3 มัดเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่เรียงกันอยู่ที่ transverse process ของ C1 ถึง 3 ประมาณนี้นะนั้นให้ดูตรงนี้ครับ transverse process คือส่วนที่ยื่นนะครับ ตัวทีจาก 2 ถึง 2 3 4 2 3 4 นะครับ transverse process คือส่วนที่ยื่นของกระดูกสันหลัง C นี่คือ cervical นะครับ จะเห็นว่าส่วนที่ยื่นของกระดูกสันหลังด้านข้างนะ ส่วนที่ยื่นด้านหลังเราเรียก spinous process นะ แต่ส่วนที่ยื่นด้านข้างเราเรียกว่า transverse process นะครับ เขาจะเกาะประมาณ 2 3 4 บริเวณนี้จุดเกาะต้นนะครับ แล้วแยกออกเป็น 3 มัดนะครับ มัดที่ 1 มัด anterior เนี่ยนะครับ มัด anterior เนี่ยก็จะมาอยู่ทางด้านซี่โครง อันนี้จุดเกาะปลายนะครับ insertionนะของ anterior ก็จะมาอยู่ที่ first rib คือซี่โครงคู่ที่ 1 ทางด้านหน้านะครับ อันนี้ซี่โครงคู่ที่ 1 เห็นไหมครับ มีซ้ายขวานะครับ ที่จะพูดถึงด้านเดียวก่อน นะเขาเกาะมาบริเวณนี้ นะเขาจะเฉียงไปทางด้านหน้าอย่างนี้ นะดูจุดเกาะต้นกับจุดเกาะปลายนะครับ ส่วน middle นะครับ middle ก็มาเกาะ rib คู่ที่ 2 ต่ำลงมาอยู่แนวนี้ แล้วก็ posterior ก็อยู่มาทางด้านหลังของคู่ที่ 2 เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าการเรียงตัวของเขาก็จะเป็นสามเหลี่ยม นี่นะครับ อันนี้บริเวณซี่โครง นะที่เราอันนี้ประมาณอันนี้จานข้าวก็คือ C ประมาณเกาะ C2 ถึง C4 นั้นจุดเกาะปลายของทั้ง 3 มัดจะแยกออกกัน งั้นมันก็เลยเกิด นะเห็นไหม ตรงนี้คือซี่โครง ตัว 2 นี่จะลงมาที่ 10 ซี่โครงคู่ที่ 2 แล้วก็ตัวนี้ posterior ก็มาที่2เหมือนกัน อันนี้ rib หรือซี่โครง 1 อันนี้ rib ซี่โครง 2นะถ้าวาดเป็นภาพเพราะฉะนั้นมันจะเห็นเป็นรูปสามเหลี่ยมขึ้นมา scalene เนี่ยทางด้านหน้าจะเป็นจุดขอบของเขา เขาจะอยู่ต่อทางด้านเขาจะอยู่ต่อจาก sternocleidomastoid ขณะเดียวกันเขาอยู่หน้า upper trapezius จำไว้นะมันเป็นลักษณะสามเหลี่ยม ด้านหน้าของเขาเป็น sternocleidomastoid ด้านหลังเป็น upper trapezius ส่วนฐานด้านล่างก็เป็น ตัว ฐานด้านล่างก็จะเป็นตัวกระดูกของไหปลาร้า นั้นเขาจะขึ้นแยกขึ้นเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้ขึ้นมา นั้นเราจะเห็นเป็นสามเหลี่ยมเป็นแนวที่เราจะต้องสังเกต ถ้าเราเข้าใจด้านหน้านี่คือ ตรงนี้ถ้าอาจารย์เป็นวางนิ้วตรงนี้ด้านหน้าคือ sternocleidomastoid ด้านหลังคือ upper trapezius เห็นไหมเพราะฉะนั้นเขาอยู่ระหว่างร่องกลาง นั่นก็คือนวดแนวด้านข้างนั่นเอง ถ้าเป็นราชสำนักก็คือสัญญาณ 2 กับสัญญาณ 3 ไหล นะครับถ้าเป็นราชสำนัก นะครับแต่ตรงนี้มีความสำคัญอะไรบ้างเดี๋ยวดูหน้าที่ก่อน หน้าที่ เรารู้จุดเกาะต้นจุดเกาะปลาย คุณมองดูซิว่ามันน่าจะทำอะไร นะจุดเกาะต้นอยู่บริเวณ transverse process จุดเกาะปลายอยู่ที่ซี่โครง มันน่าจะทำอะไร จุดซี่โครงเนี่ยมักไม่ค่อยเคลื่อนไหวแต่คอเนี่ยมักเคลื่อนไหว เขาอยู่ทางด้านข้าง เขามักอันนี้จากการทำงานจะแตกต่างกันเขามักจะดึงจากจุดเกาะต้นลงหาจุดเกาะปลายเขาก็จะช่วยในการเอี
เอียงคอ
ยงคอ แล้วก็ control กระดูกให้อยู่ในแนวไม่ให้ยื่นไปข้างหน้ามากเกินไปหรือข้างหลังมากเกินไปเหมือนเป็นตัวรั้งเอาไว้
ตรง
นะครับ คือ action หน้าที่จะไม่ได้ชัดเจนแต่ที่ชัดเจนคือช่วยในการเอียงคอ นะครับเพราะอยู่ด้านข้าง และก็ช่วยดึงคอไม่ให้เป็นไงก้มไปมากเกินไป ก็ทำหน้าที่ช่วยให้กับ upper trapezius แต่อยู่ทางด้านข้าง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำงานหรือใช้งานคอนะครับ เวลามักจะบาดเจ็บเพราะมัดนี้เป็นมัดเล็ก เป็นมัดเล็กๆ ขนาด upper trapezius มัดใหญ่ยังพังเลย ยังเกร็งเป็นบานูนกันเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นไม่เหลือครับมัดนี้ นะครับ หน้าที่ก็คือช่วยในการ ทรง ก็คือทรงตัวของคอให้อยู่ในท่าตรง นะ แล้วก็ช่วย อะไรครับ stabilize เราเรียก stabilization คือยึดให้คออยู่ในท่าตรงนั่นเอง นะ แล้วก็ยังช่วยให้คอนี้ยืดตรงได้ ทำหน้าที่ช่วยกับ upper trapezius นะครับ นะแต่ action ก็คงไม่ได้ชัดเจน upper trapezius เป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่จะทำงานมากกว่า แต่ตัวนี้ก็ช่วยครับ แต่เนื่องจากเขามัดเล็ก โอกาสบาดเจ็บหรือการ ทำบาดเจ็บสูงมาก นะครับ ถ้าที่อาจารย์เจอประสบการณ์ คนไข้ที่มีอาการปวดคอปวดบ่าปวดไหล่ปวดหัว scalean มีปัญหาทั้งนั้น และเป็นจุดต้นตอที่ทำให้เกิดอาการไมเกรนปวดหัว นะครับ พอเราแก้เส้นนี้เรานวดไปที่ scalene เรายืด scalene ก็จะดีขึ้น โดยการ stretching นะครับนั้นมัดเล็ก นอกจากนี้นะครับ มัดนี้จึงเป็นมีเส้นเลือด มีเส้นประสาท ที่ออกมาตรงช่อง แถวนี้ด้วย แล้วก็เส้นเลือดแดง นะเส้นเลือดแดง เส้นประสาท ซึ่งเรารู้ว่าตรงคอเราเนี่ยมันมีเส้นประสาทคอ เรียกว่า cervical nerve root นะ เห็นไหมออกมาตรงแต่ละช่อง นะครับ ช่องที่ออกมาผ่านก็คือประมาณ ที่จะเป็น brachial plexus กลุ่มรากประสาทจะต้องผ่านกล้ามเนื้อกลุ่มนี้ก่อน นะครับ ก็เป็นรากประสาทหลายตั้งแต่ C5 นะจนถึง T1 ตรงนี้เป็นที่เรียกว่า brachial plexus นะครับ คือ plexus แปลว่าร่างแห นะเขาจะออกมาแล้วผ่านมาตรงนี้ก่อนที่จะเป็น brachial plexus นะครับ เพราะฉะนั้น ถามว่าถ้า scalene มีปัญหา มันเกิดอาการเกร็งตัว หรืออักเสบหรือบวมไปเบียดรัดเส้นเลือด เส้นประสาท คอเมื่อไหร่ คนไข้ก็มีโอกาสทำให้รู้สึก ปวดร้าวชาลงมา หรือทำให้รู้สึกมือเย็น ถ้ามันกดเส้นเลือด ชีพจรเดินไม่สะดวก หรือกดเส้นประสาททำให้แขนอ่อนแรง หรือปวดร้าวลงมาได้ เพราะฉะนั้นคนไข้ที่ชาแขน แขนขาแขนอ่อนแรงหรือปวดร้าวลงมาบางครั้งเกิดที่กล้ามเนื้อ scalean ตัวนี้รัดเส้นเลือดหรือเส้นประสาทเอาไว้ ไม่ใช่ที่กระดูกทับเส้นที่คอเสมอไป งั้นเราต้องเข้าใจทางเดินของเส้นเลือดและเส้นประสาทงั้น scalean เนี่ยเป็นมัดที่อาจารย์อยากให้ดูมากที่สุดและเจอปัญหาตลอด นะครับงั้นบริเวณกึ่งกลางตรงนี้เวลาเรากด มันถึงมีตามสัญญาณ2ไหล่สัญญาณ3ไหล่ของราชสำนักจึงปวดร้าวมาที่ไหล่ หนึ่งเป็นการนวดที่กระตุ้นเส้นประสาทได้ระดับหนึ่งแต่ถ้านวดแรงเกินไปปั๊บคนไข้จะมีปัญหาทางระบบประสาทได้รับความกระทบกระเทือนจากการกดก็อาจจะชาอ่อนแรงมากขึ้นได้ งั้นตรงนี้จึงเป็นจุดอันตรายที่การนวดต้องระมัดระวัง การนวดในราชสำนักเองที่เส้นสัญญาณ2และ3นั้นก็ต้องกดด้วยความนุ่มนวล และระยะเวลาที่พอเหมาะ นะครับ และที่เจอปัญหาก็คือมักการปวดร้าวของเขาก็คือที่เรียกว่า myofascial pain myofascial pain หรือลมปลายปัตคาดเขาก็จะปวดร้าวไปที่ ศีรษะ นะครับไปที่ศีรษะ นะครับ ทำให้เหมือนว่าเป็นไมเกรน เพราะฉะนั้นคนที่ปวดหัวมาปวดไมเกรนอะไรมาต่างๆเนี่ยปวดตา นะอาจจะไปที่ตา บางคนไปที่หู ทำให้หูอื้อหูตึงนะหรือตาพร่าตามัวให้ตรวจเช็คที่ scalean นะครับก็จะและถ้าเรารู้มัดกล้ามเนื้อดีเรานวดคลายนวดกดจุดที่พอเหมาะ น้ำหนักต้องพอเหมาะเท่านั้นนะครับจะเน้นนะครับน้ำหนักต้องพอเหมาะก็จะทำให้ช่วยบรรเทาอาการปวดหัวรักษาอาการไมเกรนปวดตาปวด แล้วมีอาการความผิดปกติทางหูได้ด้วย นะ โอเคไหมมีคำถามอะไรไหม
น้ำในหูไม่เท่ากัน
คือน้ำในหูไม่เท่ากันเป็นแนวการวินิจฉัยของแผนปัจจุบัน แต่จริงๆแล้วเราไม่เคย เราพยายามมาเปรียบเทียบกับเส้นพวกนี้ได้เหมือนกันเพราะเรายังไม่ได้มีการวิจัยเปรียบเทียบ แต่หลายคนบอกว่าน้ำในหูไม่เท่ากันพอมันนวดกลับคลายดีขึ้นบางทีอาจจะไม่ใช่ก็ได้ หรือมันเป็นแนวคิดคำพูดของการแพทย์แผนปัจจุบัน แต่โบราณเราไม่ได้พูดถึงน้ำในหูเราพูดถึงว่ามีการหูอื้อวิงเวียนศีรษะ อะไรต่างๆก็พูดถึงซึ่งเกิดจากเส้นได้เหมือนกัน นะฮะเพราะฉะนั้นแน่นอนว่า คำพูดหรือคำวินิจฉัยของการแพทย์แผนปัจจุบันบางครั้งเราไม่สามารถมาเปรียบเทียบกับแผนปัจจุบันได้โบราณได้เพราะโบราณไม่รู้จัก นั้นเราต้องอาศัยความรู้ทั้งสองแขนงและอาจจะต้องมีการวิจัยพิสูจน์ร่วมกันนะฮะตอนนี้ต่างคนก็ต่างทำงาน มันก็เลยไม่บรรจบกันว่าไอ้น้ำในหูจริงๆมันคืออะไรแผนไทยเราคืออะไร นะครับอาจารย์ก็จบทั้งสองแผนก็พยายามที่จะศึกษาอยู่บางคนเข้าใจผิดก็มีพอนวดคลายกลับดีขึ้นหูอื้อหูตึง หูที่เขาบอกว่าหมอบางทีบอกน้ำในหูกับพอนวดคลายแล้วดีขึ้น ก็เยอะ เห็นไหมเพราะฉะนั้นคำว่าน้ำในหูไม่เท่ากันเนี่ยมันเป็นคำวินิจฉัยของแผนปัจจุบัน เราไม่สามารถเปรียบเทียบกับแผนโบราณได้แต่เราดูจากอาการ นะอนาคตคงได้มีการ ศึกษาวิจัยและเปรียบเทียบกันต่อไป นะครับ ก็ลองใช้สูตรของเราดูนะครับแล้วเก็บบันทึกข้อมูลก็ฝากว่าคือพวกเรานวดเนี่ยเราก็ต้อง ศึกษา เคสนี้มาหมอวินิจฉัยว่าน้ำในหู ถ้าเรานวดเราได้ผลเราเก็บบันทึกไว้ไหมเก็บข้อมูลไว้ไหม นี่แหละคือสิ่งที่หมอนวดไทยเราต้องพัฒนา เพื่อจะได้มาเปรียบเทียบกัน นะ โอเคไหมครับมีคำถามอะไรไหม โอเคครับสวัสดีครับในพานี้